สวัสดีครับผมหมอท๊อปนะครับ วันนี้ครับจะมาแจกตารางลดน้ำหนักนะครับประจำปี 2023 นะครับ ผมคิดว่าเป็นตารางการลดน้ำหนักที่น่าจะคุ้มค่าที่สุด เร็วที่สุดหรือเปล่า ผมคิดว่าก็เร็วไม่น้อยหน้าใครอ่ะผมคิดว่าใช้ได้เลยจริงๆ แล้วก็ผมทำเป็นประจำทุกวันด้วยตัวเองเลยนะครับ แล้วก็ถือว่าดีมากๆเลย นักเรียนในคลาสเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยหลายพันคนเนี่ยก็ทำตามแล้วก็ได้ผลดีมากๆด้วย อันนี้ก็เอามาแชร์กันดูนะครับ เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะทำตามได้ง่ายๆนะครับ โอเค ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับสำหรับท่านที่พร้อมแล้วนะครับ รบกวนกด 111 111 เราพร้อมจะไปกันแล้วนะครับ โอเคครับ ก็เริ่มต้นเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่6โมงเช้าเนี่ยนะครับ ผมจะตื่นขึ้นมานะครับ โดยการตั้งใจว่าเราจะทำ IF 16/8 นั่นเองนะครับ6โมงเช้าเนี่ยตื่นขึ้นมาจริงๆผมตื่นประมาณตี 5ถึง6โมงเช้านี่แหละก็6โมงเช้าแล้วกันเนาะ6โมงเช้าปุ๊บผมก็จะตื่นมาดื่มน้ำเปล่าสัก 150ถึง300 ซีซีก่อนเลยนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ช่วง6โมงเช้าถึง10โมงเช้าเนี่ยผมจะไม่ทานอาหารอะไรนะครับที่มีแคลอรี่เข้าไป ผมจะดื่มกาแฟดำร้อน1แก้วนะครับ แล้วอาจจะมีชาเขียวร้อนสักแก้วหนึ่งหรืออาจจะเป็นชาดำร้อนสักแก้วหนึ่งนะครับ แล้วแต่สลับสลับกันไป ในช่วง6โมงเช้าถึง10โมงเช้าเนี่ยเป็นช่วงท้องว่าง ผมจะออกกำลังกายในช่วงนี้ครับเพื่อให้ร่างกายเนี่ยเผาผลาญไขมันแบบฟรีๆเลยนะครับใช้คำว่าฟรีๆเลยช่วงนี้เนี่ยถ้าเราออกกำลังกายตอนท้องว่างโดยเฉพาะ weight training นะจะทำให้การเผาผลาญไขมันเนี่ยคูณ 2 แบบง่ายๆเลยนะครับลองเอาไปทำกันดูนะครับคือง่ายจริงๆนะครับพอ 10โมงเช้าเนี่ยหรือ 10โมง 10โมงครึ่ง 11โมงนะครับไม่ซีเรียสนะครับ ก็จะเริ่มทานมื้อแรกครับผมสตาร์ทมื้อเริ่มต้นนะครับด้วยการดื่มน้ำประมาณ 150 ซีซีก่อนนะครับพร้อมกับทานผลไม้นะครับกับสลัดนะครับผลไม้ก็เป็นผลไม้แป้งต่ำนะครับผลไม้สัก 2-3 ชิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นแคนตาลูปที่ไม่หวานมากฝรั่งชมพู่นะครับอย่างนี้ก็โอเค หรือว่าพวกเบอร์รี่ก็ได้สลับสลับกันไป แล้วก็สลัดผักใบเขียวจานใหญ่ๆนะครับเต็มๆจานเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมจะนั่งพักสัก 10 นาทีให้แบบสบายๆให้ร่างกายเราได้ย่อยดูดซึมวิตามินจากพวกพืชผักต่างๆ ให้เต็มที่นะครับแล้วก็ให้สมองเรารับรู้ว่าเราเริ่มจะทานอาหารแล้ว ผมก็จะเริ่มทานอาหารมื้อเช้าครับซึ่งอาหารมื้อเช้าของผมเนี่ยก็จะเน้นหนักไปพวกโปรตีน ซึ่งมาจากธรรมชาติล้วนๆไม่มีผงชงอะไรทั้งสิ้นต่างๆนะครับซึ่งอาหารธรรมชาติเนี่ย ก็เป็นพวกไข่ต้มไข่ลวกนะครับผมจะกิน 2-3 ฟองนะครับและอาจจะมีเนื้อสัตว์นะครับก็ได้หมดนะฮะใครอยากกินเกาเหลาต่างๆนะครับหรือว่าเป็นปลาแซลมอนนะครับหรือว่าเป็นไก่ย่างนะครับหรือว่าจะเป็นหมูย่างที่แบบไม่ได้ใส่น้ำตาลอะไรมากมาย อย่างนี้ก็สามารถที่จะทานได้นะครับใครอยากทานข้าวนะครับก็สามารถกินได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่กินข้าวนะครับน้ำหนักท่านก็จะลดเร็วกว่าเอาพูดไปตรงไปตรงมา แต่ถ้าจะกินก็ให้กินท้ายมื้ออย่างนี้ก็ได้นะครับเน้นว่าแป้งต่ำๆทาน low carb ทานคีโตอย่างนี้น้ำหนักท่านจะลดเร็วมากๆนะครับอันนี้ก็คือมื้อเช้าของผม หลังจากทานเสร็จเนี่ยก็ประมาณสัก 10โมงครึ่งเนาะอาจจะตบด้วยกาแฟร้อนสักแก้วหนึ่งท้ายมื้อสบายๆหรือว่าจะเป็นชาร้อนนะครับแล้วก็ดื่มน้ำอีกสัก150 ซีซีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยในช่วงนะครับ10โมงจนถึง 5 โมงเย็นเนี่ยผมจะดื่มแค่น้ำเปล่านะครับหรือว่าเป็นชาเขียวเย็นชาเขียวร้อนนะครับจิบไปเรื่อยๆหรืออาจจะเป็นน้ำเปล่าผสมเกลือชมพูนิดหน่อยนะครับเสริมแมกนีเซียมนะครับแล้วก็อาจจะเติม apple cider vinegar นะครับเพื่อเร่งระบบเผาผลาญด้วยช่วยระบบย่อยด้วยนะครับทำให้ร่างกายปรับสมดุลได้ด้วยก็ถือเป็นสมุนไพรที่ดีมากๆเลยนะครับก็สามารถลองทานดูได้ คราวนี้เนี่ยในช่วงนี้เนี่ยบางท่านถามว่าเฮ้ยกินพวกอาหารที่ผสมสารทดแทนความหวานได้ไหมผมแนะนำอย่างนี้ฮะว่าถ้าท่านไม่เคยกินนะครับก็ไม่ต้องไปหามากินถ้าท่านกินน้ำตาลอยู่แล้วนะครับก็ถึงเวลาที่ท่านเลิกน้ำตาลแล้วส่วนตัวก็ไม่แนะนำแม้จะเป็นสารทดแทนความหวานที่กระตุ้นอินซูลินต่ำๆก็ตามนะครับ หลังจากนั้นครับในช่วง 5 โมงครึ่งนะครับผมก็จะเริ่มสตาร์ทมื้อเย็นคือผมทานแค่2มื้อเนาะ 16/8 ผมทานแค่2มื้อคือมื้อสายกับมื้อเย็น ผมจะเริ่มทานอาหารมื้อเย็นตอน 5 โมงครึ่งนะครับประมาณ 5 โมงครึ่งเนี่ยก็จะเริ่มด้วยสลัดผักอีกเช่นเดิมนะครับหรือว่าอาจจะเป็นผักผัดก็ได้หรืออะไรก็ได้ที่เป็นผักก่อนนะครับแล้วก็จะดื่มน้ำนะครับแล้วก็อาจจะผลไม้สัก 2-3 ชิ้นเพื่อให้เราสดชื่นให้สังเกตว่าผมจะกินผลไม้ก่อนเนาะเพื่อให้ร่างกายดูดซึมวิตามินให้เต็มที่ผมจะไม่ค่อยกินผลไม้หลังอาหารนะครับและจะเลือกเป็นผลไม้แป้งต่ำผลไม้นั้นดีแต่ถ้าเกิดผลไม้ที่แบบน้ำตาลสูงๆมากๆเนี่ยเช่นสับปะรดทุเรียนนะครับหรือว่ามะม่วงสุกอะไรพวกนี้นะครับหรือว่ามะม่วงดิบก็แป้งสูงเหมือนกันนะครับแบบนี้ถ้าเราทานเยอะเกินไปก็ไม่ค่อยดีนะครับทานได้ไหมทานได้แต่ปริมาณไม่มากนักแบบนี้เป็นต้นนะครับซึ่งอาหารในมื้อเย็นเนี่ยนะครับผมก็จะเน้นอาหารเป็นโปรตีนสูงเช่นเดิมนะครับก็ง่ายๆครับเป็น low carb diet หรือว่า healthy ketogenic diet ได้หมดเลยนะครับก็ เอาตามสะดวกเลยครับไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ต่างๆนะครับใครอยากทานกะเพราก็ทานกะเพราครับทานกะเพรากับไข่เจียวก็ได้ที่ใช้น้ำมันหมูทอดหรือว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าท่านอยากจะทานไข่ดาวก็ได้ไข่ตุ๋นก็ได้นะครับเมนูไข่เนี่ยได้หมดเลยนะครับอาหารทะเลก็สบายๆหรือว่าเนื้อสัตว์ก็ได้นะครับหรืออาจจะเสริมถั่วสักหนึ่งกำมือเพื่อเพิ่มไขมันดีก็ยิ่งได้อีกนะฮะคืออาหารมันเยอะแยะมากเลยท่านสามารถเลือกได้ในมื้อเย็นนะครับก็สามารถทานได้และมื้อเย็นเนี่ยผมแนะนำว่าให้ท่านจบมื้อเย็นนะครับก่อน 6 โมงเย็น เริ่ม 10 จบคำสุดท้ายที่ 6 โมงเย็นมันก็จะเป็น IF 16/8 แล้วง่ายๆแค่นี้เองครับก็ทำ IF 16/8 ระบบเผาผลาญท่านก็จะดีมากก็ต้องบอกนี่ฮะว่าทำ IF 16/8 เนี่ยมันไม่ใช่ว่า ทำ3วันแล้วท่านจะผอมมันจะใช้เวลาอย่างน้อยๆเนี่ยประมาณสักเดือนหนึ่งแล้วท่านน้ำหนักจะลงแบบ สวยงามมากแล้วกล้ามเนื้อท่านจะไม่ย้วยไม่หย่อนนะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้อาหารเสริมใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับหลังจาก6โมงเย็นเนี่ยนะครับผมก็จะไปเขาเรียกว่าเดินเล่นนะครับเดินเล่นเดินย่อยอาหารนะครับหรืออาจจะกินกาแฟที่ไม่มีคาเฟอีนหรืออาจจะเป็นชาที่ไม่มีคาเฟอีนสักนิดหนึ่งอย่างนี้ก็โอเคนะครับ พอหลังช่วง2ทุ่มเนี่ยก็จะเป็นช่วงแบบเริ่มแบบเตรียมตัวเข้านอนแล้วนะครับเตรียมตัวเข้านอนแล้วผมแนะนำว่าให้ท่านตั้งนาฬิกาปลุกตอน3ทุ่มให้ตั้งนาฬิกาปลุกนะตอน3ทุ่มเพื่อท่านจะเข้านอนได้ตอน4ทุ่มพอ3ทุ่มปุ๊บเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยท่านควรจะอาบน้ำแล้วนะครับอาบน้ำแนะนำน้ำอุ่นเนาะจะได้เข้านอนได้ดีแล้วก็เรื่องของ หน้าจอนะครับควรจะ3 ทุ่มก็ควรจะพักได้แล้วนะครับมันก็จะทำให้ท่านนอนหลับได้ยากนะครับไฟในห้องแนะนำเป็นสีส้มนะครับท่านก็จะหลับได้ง่ายไม่โดนกระตุ้นนะครับก็จะดีมากๆแล้วพอ4 ทุ่มท่านก็เข้านอนแค่นี้เองครับพอท่านเข้านอน4 ทุ่มเป็นประจำทุกวันเนี่ยร่างกายของท่านเนี่ยพอนอนได้ครบ 7-8 ชั่วโมงเนี่ยท่านจะตื่น 5-6 โมงเย็น ตี 5ถึง6 โมงเช้าแบบนี้ท่านก็จะตื่นตรงเวลาทุกวันโดยไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุกตอนเช้านั่นเองนะครับร่างกายท่านก็จะดีมากๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ผมใช้เป็นประจำนะครับแล้วก็เฮ้ยมันดีแล้วก็น้ำหนักลดลงไวมากแล้วก็เขามันโอเคมากๆนะครับแล้วก็ส่วนการออกกำลังกายเนี่ยผมก็แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้แนะนำให้ weight training นะครับสำหรับผู้ที่ลดน้ำหนักนะเน้น 70-80% แบบนี้เป็นต้นแต่ว่าถ้า เราเน้นว่าอยากให้หัวใจแข็งแรงด้วยก็เพิ่ม cardio มานิดหนึ่งนะครับแล้วก็มีการยืดเหยียดด้วยก็จะดีมากๆนะครับก็จะทำให้กล้ามเนื้อเราผ่อนคลายด้วยนะครับช่วงนี้นะครับใครที่ลดน้ำหนักด้วยวิธีนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าบางคนจะเกิดตะคริวตอนกลางคืนเพราะเราเพิ่งลดน้ำตาลลดแป้งนะครับแล้วก็เกลือแร่ต่างๆเราจะมีปัญหาแนะนำให้ดื่มน้ำใส่เกลือชมพูนิดหนึ่งแบบนี้สุขภาพท่านก็จะดีขึ้นแบบง่ายๆนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับก็จิบน้ำดื่มได้ทั้งวันดื่มน้ำวันหนึ่งก็สัก 3,000 ซีซีสบายๆนะครับน้ำอุ่นน้ำร้อนน้ำเย็นได้หมดเอาที่ท่านสะดวกเอาที่ท่าน happy นะครับลองเอาไปใช้กันดูนะครับลองเอาไปใช้กันดูสำหรับท่านที่ถามมาเกี่ยวกับคลาสเรียนต่างๆนะครับท่านสามารถ add ไปที่ Line @drtopstore ได้เลยหรือพิมพ์สนใจใต้คลิปนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังลด 60% นะครับและราคากำลังจะขึ้นแล้วนะครับแล้วก็มาเจอกันในคลาสครับถ้าสนใจโอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย